สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด อาจารย์ลักษณ์เปิด 6 ราศีมีเกณฑ์ชีวิตดีขึ้นราวปาฏิหาริย์เปลี่ยนแปลงฉับพลัน สู้แล้วรวยอย่าท้อ รายการตีสิบเดย์เปิดเส้นทางชีวิต อาจารย์ลักษณ์ราชสีห์เล่าช่วงชีวิตปาฏิหาริย์ของอาจารย์ลักษณ์ราชสีห์เคยทำนายถึงดาราสาวระดับซุปเปอร์สตาร์ของประเทศทำให้ถูกด่าอยู่ 2 ปี ที่เป็นข่าวในปี 46 ดูดวงตัวเองจะดังมากปี 48 ได้เช่าช่องทำรายการฟันธงจะแถลงข่าวเปิดช่องทีวี ปรากฏอีกด้านมีแถลงข่าวที่โพลิพัสตุ้มเลย จากหาได้เดือนละหมื่นเป็นหาได้เดือนละล้าน2ล้าน3ล้าน5ล้านเลยทันที แต่กว่าจะมาถึงวันนี้จากปี 2514 ถึงปี 2548 กี่ปี ก็ยอมรับว่าท้อแท้ใจ ใครก็อยากรวยเร็ว แต่เส้นทางนั้นต้องสร้างบุญกตัญญูทดแทนคุณ สร้างบุญต่างๆทำมาอย่างยาวนาน พิธีกรถามราศีไหนจะเป็นแบบอาจารย์ลักษณ์ที่จะมีชีวิตดีขึ้นราวปาฏิหาริย์ในปี 67 อาจารย์ลักษณ์กล่าวว่าในปี 2567 ได้แก่4ราศีบวก 2 ทั้งหมด 6 ราศีเลย โดย 4 ราศีได้แก่ราศีเมษ กรกฎ ตุล มังกร เป็นราศีแม่ธาตุ เมษธาตุไฟ กรกฎแม่ธาตุน้ำ ตุลแม่ธาตุลม มังกรแม่ธาตุดิน และพฤษภพิจิก รวม 6 ราศีเพราะดาวมฤตยูกำลังจะโคจรทับพฤษภเล็งพิจิกแล้วเมษเป็นจุดสู้แล้วรวย กรกฎมีองค์ประกอบจะรวยได้ครบมุม มั่งคั่ง ราศีดีเด่นปี 67 คือกรกฎ ราศีตุลจะมีโอกาสประสบความสำเร็จ ร่ำรวย ขยับขยายปัง ราศีมังกรจะเป็นจุดขยับขยายเริ่มต้นดี มีบ้านมีรถมีโปรเจกต์การงานเติบโตรุ่งโรจน์ใน 6 ราศี ด้วยเหตุผลทั้งหมดที่ว่ามา จึงนำมาเป็นบทสรุปทางโหราศาสตร์ แบบฟันธงว่า ราศีที่ปี 67 จะมีจุดพลิกชีวิต สู้แล้วรวยเปลี่ยนแปลงฉับพลันได้แก่เมษกรกฎตุลมังกรพฤษภพิจิกฟันธง ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ